มากๆตะนาวศรี 2024 50K โผล่ตรง ออกมาจาก A4 นะ ใช้ไป 1 ชั่วโมง 40 นาที เลยที่ตั้งไว้มา 10 นาที ยังอยู่ครับยังอยู่ ทันคัตออฟแรก เดี๋ยวต่อไปก็ นู่น เขากระโจม นะครับ ก็ อากาศดี มีหมอกเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย นึกว่าจะไม่ทันนะ ทางเละตลอด รองเท้านี่ ก็เดี๋ยว จอกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมา ดูกันต่อว่าจะถึงเขากระโจมตอน 10 โมงหรือเปล่า โอเค แล้ว โอ้ย อยู่ระหว่างทางขึ้นเขากระโจมนะ แต่ไม่ได้ขึ้นทางถนนปกติเหมือนที่ เราซ้อมทุกครั้ง อันนี้น่าจะ มาโผล่ตรงไหนสักที่หนึ่งกลางทาง ก้มๆเงยๆอยู่ ครึ่งชั่วโมงแล้ว โอ้ย แต่ก็ดีอย่างนะไม่ร้อน ใกล้ถึงแล้ว เจอ น้องๆทหารเกณฑ์นะ มาดูแล ความปลอดภัยให้ นู่น ใกล้แล้วแหละ อันนี้คือเห็ด นี่นะมุดรูนี่มา แล้วก็ยังไปต่อ โอเค กำลังเดินขึ้นเขากระโจม สู่ทางที่คุ้นเคยนะที นี่ ตอนนี้ 9:30 นะ ไปเรื่อยๆ เพราะมันทำได้แค่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตูดระบมหมดแล้ว โอ้ เดี๋ยววันนี้อากาศดี เอาเลยครับ เดี๋ยว ไปที่ฐาน ดาวเรืองแล้วก็ ไปเนิน800 900 พันนะ เดี๋ยวไปเจอกันบนยอดเลย วันแข่งจริงหมอกหนากว่าวันซ้อมเองนะ เห็นไฟช่างภาพแวบๆไหม ใกล้แล้ว อีก หนึ่งเนินครับเนินพันก็จะถึง ยอดเขากระโจมแหละ ไหนดูดิ อากาศดีนะวันนี้นะ ก็ เดินลงจาก เขากระโจมนะครับ ทางก็ยังจอกได้นะทำเวลาได้ ดูหมอกสักก่อน ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ตอนถึงวัดผาปก กำลัง ขึ้นเขาแหลมนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายใน A7 ให้ดูนั่งกินข้าว ต้มจืดไข่น้ำ เอาน้ำราดตัวมาเลย ยาวๆ โอเค เดี๋ยวถ้า มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็ ถ้าถึงยอดเขาแหลมเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนึง ไปก่อน ฝนตกตอนขึ้นเขาแหลม ก็ตามสภาพ มาดูกันว่าจะทันคัตออฟไหม ขึ้นก็ยากอยู่แล้วนะทางก็ลื่นด้วย ชุ่มเลยจ้า โอเคให้ดูเฉยๆว่าฝนตก ยังไม่ถึง แต่ว่า เส้นทางร็อกมาก คือเดินธรรมดาก็ยากอยู่แล้วนะ แต่นี่ผสมฝนเข้าไปอีกดินเป็นดินแบบ ดินร่วน เห็ดโคนขึ้นอ่ะ ให้ดูนะ ประมาณนี้เลย ยังต้องไต่ขึ้นไปอีกเกือบ400โอ้ ร็อกมากตะนาวศรี2024 50K ความรู้สึกตอนนี้คือมีเทคนิคอะไรก็ งัดออกมาให้หมด
เดี๋ยวไอ้ป้ายนี้ไปเจอตอนเขาเขียวที่เลย
ถึงยอดแล้ว End of uphill แล้วแม่ ยอดเขาแหลมแล้ว
จะลงก็ต้องลง เบาๆ
เดี๋ยวเดินไปถึง
มันลื่นนะเนี่ย
ตรงยอดแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่
บนยอดจะมีธงชาติ อะไร ธง สวยมากข้างบน แต่วันนี้ไม่เห็นวิวเพราะว่าหมอกเยอะเกิน
ดีแล้วครับ ดีกว่าร้อนด้วย
ใช่ใช่ดีกว่าน้อง แต่ฝนตกมา uphill ได้ดีขึ้นนะผมว่างั้นนะ มันเหมือนมันเหนื่อยน้อยลง แต่มันก็ สู้กับน้ำไง อีกประมาณ10 โล ก็น่าจะ เข้าเส้นชัย เมื่อกี้คุยกับ เขาชื่ออะไรนะ ที่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านหานกก รู้จักไหมครับ
เก่ง
ใช่ใช่เขาบอกว่าผมบอกว่าเพิ่งดูคลิปนี้จบไปแล้วส่งแยง160แกบอกว่าที่นี่ หนักกว่าเยอะ <laughs> ผมไม่เคยไปวิ่งเชียงใหม่เลยอยากไปเหมือนกัน ว้าว ฝนพรำๆ ว้าวเลย ก็เก็บกรอบหน่อย
ทำไปเล่นไปนี่4 โมงนะ
ใช่ครับ
4 โมงนะ หมอกแบบ
ได้ครับมา เอาเห็นธงแล้วกันนะ
ทางลงจากเขาแหลมนะ ไปต้นพึ่งนะครับแล้วก็บ่อคลึง โหแม่ง สวยมาก แม่ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะ แต่ตอนนี้ ให้ดูแค่นี้ก่อนเก็บกล้องละ เดี๋ยวหัวทิ่ม จบนะครับก่อนคัทออฟครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม ตะนาวศรี2024 50K ครับ